สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็มาอยู่รายการ Motor News on ที วี นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธบูธอะไรครับพี่
TAKANO ออโต้ไทยแลนด์ค่ะ
ครับผมก่อนอื่นต้องถามชื่อพี่ก่อนเลยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อ เอ็ม ซี วาเลนนะคะ วรินทร์นาคสิงห์ค่ะ ซึ่งเป็นพิธีกรนะคะ ประจำของบูธ TAKANO ออโต้ไทยแลนด์ค่ะ
คืออยากจะสอบถามครับ ทุกปีนี้คือมีแต่รถกระบะไฟฟ้าครับ
ค่ะ ปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่พิเศษกว่าปีอื่นๆที่ผ่านมา
ทำ
เพราะปกติเราจะเห็นแต่รถอ่ารถบรรทุกไฟฟ้าขนาดเล็กถูกไหมคะแต่นี่เลยค่ะด้านหลังเรานี้
ใช่ครับ
เราเป็นรถนะคะจักรยานยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดของเราเลย มีกันทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันค่ะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตพาชมนะคะ รุ่นแรกของเราจะเป็นรุ่น ที เอ็ม สามห้าศูนย์ ค่ะ จะมีหลากสีเลย ที่เห็นนี้ก็จะมีสีน้ำเงิน สีแดง สีขาวใช่ไหมคะ แล้วก็สีเทา ทั้งหมดของเรานี้ค่ะต้องบอกว่าตัวนี้สามารถวิ่งความเร็วอยู่ที่ แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้แปดสิบเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แปดสิบห้า เลย
ชาร์จประมาณ
อยู่ที่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนี้สามารถ quick charge ได้ด้วย สอง ชั่วโมงเนี่ยชาร์จได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ
ชาร์จกับไฟบ้านหรือเครื่องชาร์จแบบไหนครับ
ตัวนี้ต้องบอกว่าชาร์จได้แต่ไฟบ้านอย่างเดียวนะคะ ไม่สามารถชาร์จสถานีได้ ซึ่งตัวไฟบ้านของเราเดี๋ยวเราให้มาดูเลยดีกว่า นี่ค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูเลยดีกว่าว่าตัวที่ชาร์จไฟบ้านเป็นแบบไหนนะคะแค่นี้ค่ะ ตัวชาร์จไฟบ้านก็จะเป็นหัวแบบนี้นะคะ ซึ่งอ่ะให้ดูก่อน เราสามารถเสียบชาร์จได้เลย
โอ้สะดวกสบายนะครับผม
ใช่ค่ะ ก็สำหรับใครที่อยากจะลองก็สามารถมาลองได้ที่ TAKANO ออโต้ไทยแลนด์นะคะ อยู่ที่เซาสิบ Challenger หนึ่งค่ะ และต้องบอกนะคะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลด้วยถึง เก้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้ง อีกหนึ่งรุ่นต้องพาไปทางนี้ค่ะ
ครับ
หนึ่งรุ่นอีกหนึ่งรุ่นเนี่ยต้องบอกว่าให้ดูความแตกต่างที่ไฟหน้า อ่าไฟหน้าตัวนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ไฟหน้านี้ไฟกลมค่ะ ถ้าสมมติตัว ที เอ็ม สามห้าศูนย์เนี่ยจะเป็นไฟรี ไฟรีแต่เนี่ยเป็นไฟกลม ไฟกลมตัวนี้นะคะ สามารถวิ่งได้ความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ก็ถือว่าเร็วกว่าตัวเมื่อกี้นะครับผม
ใช่
ชาร์จหนึ่งครั้งได้กี่กิโลเมตรครับผม
ได้ถึง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับการอัตราการเร่งนั่นเอง ถ้าคุณพี่เร่งถึง เก้าสิบห้า ก็อาจจะได้แค่ระยะทางแค่ แปดสิบ แต่ถ้าคุณพี่บิดกลางๆ ก็อาจจะได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรเลยด้วย ใช่ และที่สำคัญตัวนี้มีระบบเกียร์แค่สามเกียร์นะคะแต่อีกหนึ่งตัวเนี่ยเป็นระบบเกียร์สี่เกียร์และที่สำคัญตัวนี้นะคะมีระบบเหมือน cruise control ในตัวด้วยยังไงเดี๋ยวพาไปดูดีกว่า เพราะบางคนบอกว่าเอ๊ะมันจะเป็น cruise control ได้ไงเพราะเป็นระบบเกียร์ถูกไหมคะของเราค่ะจะมีความพิเศษตรงที่ว่า เกียร์แต่ละเกียร์ค่ะเราจะล็อกความเร็วไว้ ใช่เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะเราจะมีระบบ P ด้วยระบบ P เนี่ยค่ะเป็นระบบจอดรถเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซึ่งเวลาเราจะขับนะคะเราต้องกด P ก่อนหนึ่งรอบแล้วเราก็เข้าเกียร์นะคะที่หนูบอกว่าแต่ละเกียร์เนี่ยจะมีล็อกความเร็วไว้ดูเกียร์หนึ่งนะคะ ความเร็วจะอยู่ที่ห้าสิบหกจะไม่ไปไหนเลยจะไม่มากกว่านี้แต่ถ้าสมมติเราเข้าเกียร์สอง ความเร็วจะมากกว่าห้าสิบหกค่ะจะไปถึงหกสิบ เจ็ดสิบกว่า นี่แต่ถ้าเกียร์สาม ได้สูงสุดเลยค่ะ นี่เก้าสิบห้าอย่างที่หนูบอกว่าเราสามารถขับเป็นออโต้ก็ได้ถ้าออโต้เข้าเกียร์สามแล้วก็บิดได้เลยหรือว่าจะเป็นระบบ cruise control ในตัวคือเข้าแต่ละเกียร์ไว้เราก็จะล็อกความเร็วนั้นไว้
หน้าปัดบอกอะไรบ้างครับผม
หน้าปัดนะคะจะมีบอกตัวแบตเตอรี่ค่ะแล้วก็มีบอกอัตราการเร่งแล้วก็เวลาเราขับรถว่ากี่กิโลแล้วแค่นั้นเองค่ะสำหรับถ้าสมมติว่าหาอะไรเนี่ยก็จะมีตัวขึ้นให้อีกอย่างหนึ่งตัวขึ้นว่าอ่ะเครื่องมีรับปัญหานะนี่คือระบบของเรา
โอเค ผลิตที่ไหนผม
ที่นี่ต้องบอกว่าเราเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นแต่ผลิตที่ไทยค่ะซึ่งโรงงานของเราอยู่ที่ชลบุรีนะคะเฟสสิบธารทองนั่นเองถ้าใครอยากไปนะคะหรือว่าเยี่ยมชมก็สามารถเข้ามาได้เลยค่ะ
โอเคอยากถามเรื่องราคาครับผมของแต่ละรุ่นครับ
ราคานะคะต้องบอกว่าราคาค่อนข้างน่ารักค่ะแต่สำหรับบางคนอาจจะบอกว่าทำไมถึงสูงจังต้องบอกนะคะว่าเราเป็นรถพลังงานไฟฟ้าค่ะซึ่งราคาตัวแรกอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทแต่ว่าใครนะคะที่เข้ามานะคะจองภายในของเราลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ลดไปอีก หกพันเก้าร้อย บาทค่ะซึ่งต้องบอกว่าราคาก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสี่ร้อย หกหมื่นสี่พัน กว่าบาทเออแค่นั้นเองแอบแอบตกเลขนิดหน่อย หกหมื่นสามพันอ่ะส่วนตัวนี้นะคะก็ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ลดไปอีก เจ็ดพันเก้าร้อย นั่นเองค่ะก็จะเหลือ เจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อย
แล้วมีราคาพิเศษสำหรับในงานหรือเปล่าครับ
นี่เลยค่ะราคาพิเศษเพราะปกติแล้วถ้าคุณลูกค้านะคะมาจองด้านนอกมาจองที่ dealer กับเราหรือว่าจองที่อุตสาหกรรมกับเราเนี่ยคุณลูกค้าก็ได้ราคาเต็มเลยคือ หกหมื่นเก้าพัน กับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน อืมต้องบอกว่าที่นี่จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะที่นี่นะคะสมมติคุณพี่เข้ามาบอกว่าติดเครดิตบูโรนู่นนี่นั่นเราทำให้ได้ด้วยคือเป็นศูนย์เลยเข้ามาจัดไฟแนนซ์กับเราได้
อยาก อยากทราบเรื่องบริการหลังการขายครับมีอะไรบ้าง
บริการหลังการขายของเรานะคะก็รับประกันตัวมอเตอร์แบตเตอรี่แล้วก็ตัวรถนะคะนานสูงสุดถึงสองปีด้วยกันค่ะ
กำลังมอเตอร์ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวแรกของเรานะคะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย วัตต์ค่ะตัวนี้เป็นแบตลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะคะส่วนตัวที่สองของเรานะคะกำลังวัตต์อยู่ที่ ห้าพัน วัตต์ค่ะเป็นแบตลิเธียมไอออนฟอสเฟตอีกเช่นกันค่ะ
โอเคครับ แล้ววันนี้
ค่ะเขินเขินเข้าใจ เห็นคนสวยไม่ได้
อ่าจบจบรายการเลยนะครับลุงโอเค
ค่ะงั้นก็
วันนี้แล้ววันนี้รายการเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ลืมลืม เอาและเทปนี้ของเราก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย
เดี๋ยวมาดูรุ่นแรกก่อนเลยนะคะ อยู่ทางด้านนี้ มี สาม สีด้วยกันก็ตัวนี้เป็นรุ่น ที เอ็ม สามห้าศูนย์ ค่ะ มีกำลังวัตต์อยู่ที่ สามพันห้าร้อย วัตต์ค่ะ แล้วก็ชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยประมาณ สี่ ชั่วโมง ซึ่งเรามีการเพิ่มในเรื่องของ fast charge เข้ามาด้วยนะคะ ชาร์จ สอง ชั่วโมงสามารถใช้งานได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย และก็ตัวนี้ค่ะชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะสำหรับรุ่นแรก ที เอ็ม สามห้าศูนย์
โอเคครับ แล้วตัวนี้ล่ะครับผม
ค่ะ อ่าอันนี้ก็คืออีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นรุ่น ที เอ็ม ห้าร้อย ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีกำลังวัตต์มากกว่า ที เอ็ม สามห้าศูนย์ นะคะ ก็กำลังวัตต์จะอยู่ที่ ห้าพัน วัตต์ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้วิ่งได้ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ ความเร็วสูงสุดจะได้อยู่ที่ เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
โอเคครับ ขอทราบราคาแต่ละรุ่นได้หรือเปล่าครับผม
ได้เลยค่ะ ราคาปัจจุบันนะคะ ถ้าราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ ตัวนี้จะอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็รุ่นนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าในงานมอเตอร์โชว์เรามีโปรโมชั่นพิเศษส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยค่ะ
โอเคครับ
รับประกันให้ด้วย สอง ปีอ่า
เราจะไปสามารถทดลองขับได้ที่ไหนครับผม
ค่ะ ถ้าสำหรับคุณลูกค้าที่เข้ามาเยี่ยมชมในงานแล้วอยากจะ test drive นะคะ สามารถลงชื่อไว้ได้ หรือว่าอยากจะเข้าไปดูตัวรถเลยเนี่ย ตอนนี้เรามีโชว์รูมที่เป็น dealer กันอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลด้วยค่ะ จะมีเป็นเบนซ์อมรรัชดา แล้วก็แถวแถวบางมด แต่โรงงานที่ผลิตเนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ แล้ววันนี้เราก็ลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ